จันทิมา Travel Channel ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ พนมเปญนะคะตอนนี้ จันทิมาได้มาถึงในตัวเมืองของพนมเปญแล้วนะคะ โอ้โห รถติดค่ะ รถติดน่าดู เพราะว่าเขาวิ่งสวนกันไปสวนกันมาทั้ง อ่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ นะคะ สถาปัตยกรรมของเขานะ ส่วนมากก็จะเป็นภาษาพื้นบ้านนะคะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยมีอะค่ะ นี่เป็นร้านค้าร้านขายทั่วไปได้ ค่ะนี่เขาปิดแล้วแสดงว่า ปิดแล้ว
ที่เวียดนามเขาเมื่อก่อนเขาปกครองสี่
ก็มี เค เอฟซี ด้วยค่ะ
สี่ฝ่าย ทีนี้เขมรสี่ฝ่ายเขาถึงจะรวมชาติกันได้เขาเลย active ตัวเองในการกระตือรือร้นในการสร้างเมืองเขา
อืม
ตอนนี้ตึกรามบ้านช่องเขารีบสร้างรีบสร้างให้ก้าวสู่ให้ทันประชาคมอาเซียน สังเกตดูจะมีการก่อสร้างอย่าง รวมชาติได้เหมือนเวียดนามแหละเมื่อไม่กี่ปีนี้ ห้า
ตุเลชูอันนี้
ห้า
ตุเลชูอันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ <laughs> ดูเขาขับรถกันมา <laughs> ใครจะไปทางไหนก็เชิญเลยค่ะดู <laughs> ไม่ชนกันนะคะ
ทีนี้ก็ขับมอเตอร์ไซค์ด้านนู้นนะ
อืม
มอเตอร์ไซค์ซ้าย
ที่นี่รถยนต์เขาขับกันเอ่อพวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เห็นไหม ก็คนละด้านกับบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เธอไม่ถ่ายเด็กเล่นนะเนี่ยคนดูเยอะนะแบบเนี้ย
ถ่ายแล้ว
อาจะถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายแล้ว
อ่า
<laughs>
ไป เดินไปโอ้ยเจ๊ อ๋อตอนนั้นมาสร้างบ้านอยู่กลางถนนเหรอ ลุงนั่นน่ะ ยึดที่ นอนไง
ข้างล่าง
สบายโลกส่วนตัวเขา
ข้างล่างเป็นบ่อน้ำ
อ่า
ตกลงไป
เขามาสร้างบ้านส่วนตัวเขาตรงนั้นครับ
<laughs>
อันนี้คือวิมานของเขาฮะ ก็พออยู่พอกินครับ
อืมมีจักรยานหนึ่งคันด้วย
จักรยานหนึ่งคันแล้วก็คืนนี้คงจะนอนตรงนั้น
อืม
ไปทำคลิปอยู่
อย่าลืมกดติดตามนะคะ จันทิมาทาวเวอร์ Channel ค่ะ